ครูบาอาจารย์ด้านพลังตัวเลขกล่าวไว้ว่าการเลือกเบอร์โทรศัพท์นั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเลือกเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์มงคล และต้องเลือกให้เหมาะสมกับอาชีพของผู้ใช้ เลือกให้ balance กับสิ่งที่เราต้องการเป็น คลิปนี้ขอเอาใจผู้ที่มีอาชีพรับราชการนะคะ โดยเลขที่จะกล่าวเหล่านี้ค่ะ จะสนับสนุนและเป็นแรงดึงดูดความสำเร็จทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรือง ไม่รอช้าค่ะ คู่เลขมงคลที่เหมาะกับอาชีพข้าราชการ ได้แก่คู่เลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สามห้า และ ห้าสาม ค่ะ และตามมาดูความหมายของเลขแต่ละคู่กันนะคะ โดยขอเริ่มจากความหมายของคู่เลข หนึ่งสี่ หรือว่า สี่หนึ่ง ก่อนนะคะ อิทธิพลของเลขคู่นี้ค่ะ ส่งผลให้ผู้ชายพูดเก่ง ช่างเจรจา เจรจาน่าเชื่อถือนะคะ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการพูด วาจามีเสน่ห์ค่ะ พรีเซนต์งานดี แถมมีบุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่และน่าเชื่อถือ หากคุณใช้เลขคู่นี้นะคะ คุณจะได้รับความเมตตา และเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่าย มีความสามารถในการเรียนรู้ค่ะ มีไหวพริบเป็นเลิศ เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ทำให้บุคคลรอบข้างรักและก็เมตตาจ้า และมาถึงความหมายของคู่เลข หนึ่งห้า หรือว่า ห้าหนึ่ง นะคะ พลังตัวเลขคู่นี้เป็นเลขคู่มิตร ช่วยส่งเสริมและก็เกื้อหนุนค่ะ ช่วยในการคิด การทบทวน การพัฒนาตัวเอง ในทางการเรียนรู้นะคะ มันคือเลขส่งเสริมสติปัญญานั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้นผู้ใช้เลขคู่นี้นะคะ จะมีบุคลิกน่าเชื่อถือ เก่งวิชาค่ะ ชอบเป็นผู้ชี้แนะให้ความรู้นะคะ เป็นคนรอบคอบ มีเหตุผลและมีคุณธรรม ชอบมองโลกในแง่ดีนะคะ อบอ้อมอารี มีเมตตา ชอบเข้าสังคมค่ะ มีเสน่ห์ เป็นที่โปรดปรานของผู้ใหญ่ มีความคิดสร้างสรรค์ในการหารายได้ และปัญญาเฉียบแหลมจ้า ตามต่อไม่รอนะคะ ความหมายของคู่เลข หนึ่งเก้า หรือว่า เก้าหนึ่ง พลังตัวเลขคู่นี้ค่ะ จะส่งผลให้ผู้ใช้โดดเด่น มีความเด่นดังนะคะ มีชื่อเสียง แถมมีภาวะความเป็นผู้นำสูง ทันสมัยค่ะ มั่นใจในตัวเอง เก่งภาษาต่างชาตินะคะ เก่งด้านไอที ผู้ใช้เลขคู่นี้ค่ะ จะมีชื่อเสียงมาจากความสามารถเฉพาะตัว แถมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำค่ะ ยังไม่หมดหรอกค่ะ นอกจากนี้ผู้ใช้นะคะ จะมีบุคลิกภาพที่ทันสมัยค่ะ แต่งตัวโก้หรูหรานะคะ กล้าเผชิญหน้า คุณจะเป็นคนมองการไกล มีความคิดสร้างสรรค์ และชอบปฏิวัติค่ะ และความหมายของคู่เลขคู่สุดท้ายนะคะ คู่เลข สามห้า หรือว่า ห้าสาม ค่ะ พลังตัวเลขคู่นี้จะส่งผลให้ผู้ใช้มีอำนาจบารมี มีบุคลิกภาพที่เข้มแข็ง ขยันขันแข็งนะคะ ชอบลุย งานยากสู้ไม่หวั่นค่ะ มั่นใจในตัวเอง หนักแน่น เด็ดขาด กล้าออกคำสั่งนะคะ ดูน่าเกรงขาม ผู้คนให้ความเกรงใจ ในทางบวกอีกหนึ่งด้านนะคะ หากผู้ที่เป็นเจ้านาย มีเลขคู่นี้ จะมี power ในการดูแลลูกน้อง ลูกน้องเชื่อฟังดีมากค่ะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ หากผู้ใช้เป็นลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ผู้ใหญ่จะเกรงใจให้ความสำคัญ จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี คุณจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าใครๆก็ว่าได้จ้า สรุปไปเลยค่ะว่าคู่เลขมงคลนะคะสำหรับหมวดผู้รับราชการ นั่นคือคู่เลข หนึ่งสี่ หรือ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า หรือ เก้าหนึ่ง และ สามห้า หรือ ห้าสาม ค่ะ และ part นี้นะคะขอยกตัวอย่างเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนสำหรับข้าราชการทุกๆท่านนะคะ นั่นคือ เอ็กซ์ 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 หกสามห้าหกสองสี่ห้า เอ็กซ์ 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 หนึ่งสี่สองสี่หกสามห้า และ เอ็กซ์ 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 สามหกสองหกสี่หนึ่งห้า จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยค่ะ ชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ